โอ้พ่อหนุ่มมาจากไหนเนาะเดินมายังไงเนี่ย ไปไหนครับ
เดินมาดูขอบครับ
อ๋อขอบเหรอ เดินดูขอบ
รู้จะเอาขอบไหนสวยเนาะ
นี่ นี่ดูขอบ ที่ไหนดีครับ ตัดสินใจได้ไหม
ตัดสินใจไม่ได้เลย มันสวยเกินไม่รู้จะเอาเอาสวยไหน ส่วนไหนเนี่ย
นี่ ชอบสีไหน ยังตัดสินใจได้หรือยังครับ
ยังครับ
อ๋อ
มันสวยสวยทุกสีเลย
ให้เวลาคิด หนึ่งวิ <laughs> หนึ่งวิ
หนึ่งวิหนึ่งวิ
อ่า
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
หนึ่ง สองสามหมดเวลา
สีม่วงเนี่ยดูสีม่วงดิ
เดี๋ยวอย่างนี้ให้เพื่อนตัดสินใจให้เอาเอาสีอะไรดี
เอาสวยครับ
ผมให้เพื่อนที่มาด้วยช่วยตัดสินใจเอาพูดมาเลยครับ
อ่ะ
มึงอยากแหวกแนวมึงก็เอาสีเขียวข้างสีแดงข้างหนึ่งวะเออ
เออ ใช่วะ
เออ
ใช่
หน่อตัดสินใจไม่ถูกเออชอบสีแดงกับสีเขียวก็เอาคนละข้างเลยวะ
เออ เอออันนี้เพื่อนแนะนำได้ดีมากครับอันนี้โอ้หายากนะถ้าใส่ไปนี่
สีดำข้างสีม่วงข้างกันเลย
อืม
ซื้อคนละข้างคนละสี
ไม่เป็นไรครับใจเย็นผมให้เวลาต่อเวลาอีกหนึ่งนาทีครับ
แดงก็สวยนะ
อืม สีสีเอ้ยสีแดงกี่เท่าไหร่ แดงไงนะจอน แดง
แดงแบบ
จะถูกจะแพงให้แดงเลย
แดงระแวงไว้นะ
แดงแบบ
ฮะ
ส้มระแวงแดงหลอกล้อน
เออ
เงาอ่ะสวยว่ะ
อืม
สวยสวย สวยสวย
สวยทั้งหมดนะครับตัดสินใจไม่ได้เลย
ตัดสินใจเอาสีม่วง สีม่วงสีม่วงสวยแล้ว
อันนี้อันนี้ไปดูสีแดงแล้วเอาสีม่วงบ่
ใช่ครับ
อ๋อผิดคาดเลยครับ
ใช่แล้วเนี่ย
เขาเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน้าตานะครับโอ้ยชาวสีม่วงเนี่ยนี่
สีแดงด้วย
สีม่วงครับ
ขาวม่วง
ชาวสีม่วง
ซื้อขอบสีม่วงเยี่ยวม่วงมาเนี่ย
โอ้ยสวย
อืม
สีแดงอ่าสีม่วงแหละอ่ะ ต้องเอาเยอะหรอก
สีม่วงแล้วมึงเอาเกลียวทำไม
เอาเก็บทำไม
เอาเลย
เอามาเลย
มึงมาลงมาแล้ว
สีม่วงแหละอ่ะ
<laughs>
อ่ะถือถือ
เอาเอา
คิดไรใจเลย
ช่วยหน่อยครับ
อะไรใจ
เอาเลยครับ
อะไรใจอะไรใจ อะไรใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนครับ เอาวงล้อสีม่วงแล้วเอาอะไรครับสีลวดเอาไหม
เอาใส่รถดุมย่อข้างหนึ่งครับ
อ๋อหนุ่มโยข้างแล้วข้างหนึ่งล่ะ
ข้างหนึ่งยังไม่เอา
เอาขี่ยังไงเล่า
ขี่ได้ขี่ได้ครับ
<laughs>
ใส่ข้างหนึ่งก่อน
ใส่เก็บไว้ก่อนเอาละครับพ่อหนุ่มมาจากบ้านอะไรครับ
บ้านบัวพระ
อ๋อบ้านบัวพระของเรานี่เองครับโอ้ลูกค้าบัวพระนี่มาบ่อยมาก อ่านะครับรูปหล่อไม่เบานะครับ รูปหล่ออย่างนี้คงจะมีสาวติดเยอะเนาะ
ยังครับโสดครับโสด
อ่า
โสดครับ
สดด้วยไหม
โสดครับโสด
อ๋อ
แต่ไม่ซิง
สำหรับซี่ลวดของดุมย่อนะครับ เราจัดเบอร์ไป เก้าหนึ่งแปดสี่นะครับ นี่เลย ไม่ผิดหวังนะครับ
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
อืม เอานะครับและแล้วในที่สุดก็ได้โลฟาคอนสีม่วง พร้อมสีลวดด้านหลังครับ ของ ดุมย่อนะครับ อ่าเป็นยังไงครับที่ได้เสียเงินวันนี้
สวยมากครับฝาคอนสีม่วงเนี่ยสวยมากครับ
เสียดายเงินไหมครับที่ซื้อ
ไม่เสียดายครับ สวยมากครับ ราคาเนี่ยปกตินั่นเจ็ดร้อยนี่เนี่ย
นั่นแหละแต่ที่นี่ขายแค่ห้าร้อยบาท
นี่ ห้าร้อยห้าร้อยบาทครับคุ้มมากครับคุ้มมากสวยมากครับฝาคอนสีม่วงเนี่ยสวยครับ
อืม โอ้โห อืมประทับใจเลยเนาะ
ประทับใจครับ
อ่าโอเคครับขอบคุณครับที่
ขอบคุณครับ
ใช้บริการ
ครับครับ เยี่ยม
แน่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่านะครับกลับแล้ว
กลับแล้วครับ
อืมครับครับเดินทางปลอดภัยครับผม
ครับ ครับผม
ถ้าไม่มีที่ขึ้นวงล้อก็มาที่นี่ได้นะครับ
ครับเดี๋ยวมาแน่นอนครับมาแน่นอนครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สองร้อย